เรื่องการถามมาว่าผมถูกเปรียบเทียบปรับผมเห็นข่าวในโทรทัศน์ ใน Facebook ผมก็ไม่สบายใจผมก็ปรึกษาทางกฎหมายมาให้เข้ามาปรับผมก็ได้ปรับมาสิเขาก็จัดเจ้าที่มาปรับผมก็แค่นั้น นะผมก็ยอมรับว่าผมบกพร่องนะ ก็จบไปแล้วเรื่องอะไรจบก็จบไปแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจกันว่ามันมีกฎหมายอยู่หลายตัวเหมือนกันของตำรวจของ อะไรพกฉุกเฉินใช่ไหม ผู้ว่าจังหวัดใช่ไหมที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ในมาตรการต่างๆเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ ก็ขอให้ยืนยันว่าหลักการมันคืออะไรทำไงจะไม่ถูกปรับเมื่อออกจากนอกเคหสถานนะครับที่สำคัญก็คือการสวมหน้ากาก ในที่สาธารณะ นะแม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็ตาม ในวัดถ้ามากกว่า1คนก็ต้องสวมหน้ากาก จากรายการในสตูดิโอสวมหน้ากากทุกคนเด็กเล็กอายุต่ำกว่า2 ขวบอนุโลมไม่ต้องสวมหน้ากากเรานี่คือพื้นฐานนะคราวนี้ลงไปทำเข้าใจกับกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยนะ ว่าต้องใส่หน้ากากกันยังไงก็มีหลายคนถามว่าขับรถต้องใส่หน้ากากหรือเปล่าถ้านั่งกันหลายคนมันก็ต้องใส่มั้ย นะ ผมก็ต้องใส่มาในรถผมก็ใส่มาตลอดทางอะนะ เพราะเราก็ไม่ต้องการแพร่เชื้อให้กับคนอื่นให้กับคนในครอบครัวเหมือนกันต้องระวังทั้งหมดนะครับ